ผมโรยันข่าวเอกวัฒน์บุญมาวัฒนพงศ์ครับเดินทางมาจากอุดรธานีครับในวาระดิถีนะครับครบรอบ สามสิบ ปี KANGZEN-เคนโก อินเตอร์เนชั่นแนลครับวันนี้ครับ KANGZEN โตมา สามสิบ ปีแล้วนะครับคุณลองคิดดูครับว่าอายุคนน่ะหรืออายุบริษัทตั้ง สามสิบ ปีคุณว่ามั่นคงไหมครับแน่นอนครับมั่นคงมากครับเรามีอินโดนีเซียนะครับมีไทยนะครับมีที่สปป.ลาวครับเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมาผมได้ไปเยี่ยมชมที่สาขาต่างประเทศครับสปป.ลาวนะครับปรากฏว่าธุรกิจ KANGZEN เป็นที่ยอมรับและเติบโตมากครับยอดเยี่ยมมากๆครับเมื่อสองอาทิตย์นะครับผมยังร่วมประชุมกับเขานะครับมีการมอบเข็มนะครับรางวัลครับคนเขาแก่งมากครับแข็งแกร่งมากหัวใจเขาเป็นหัวใจฉลามครับไม่ใช่หัวใจปลาทูนะครับเป็นปลาฉลามครับผมไปยังซึ้งเลยครับ อยากบอกนิดนึงครับว่าวันนี้ครับหลายๆคนบ่นว่าเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะดีเมื่อไหร่จะดังเมื่อไหร่จะโตไม่ใช่ปัญหาครับเมื่อไหร่คุณจะทำต่างหากครับอยากบอกว่าคุณลงมือทำเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้นครับเพราะ KANGZEN ทำง่ายมากครับผมขอเชิญชวนนะครับว่าวันนี้ครับเป็นโอกาสดีมากครับที่เราจะมาร่วมแรงร่วมใจพัฒนาศักยภาพของ KANGZEN โกและมาร่วมมือทำในระบบใหม่ๆกับเราครับรับรองครับแค่คิดรู้สำเร็จไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันครับ